Coconut, I got a smoothie.
The first time, but they're good.
<laughs>
I enjoy them.
That's good.
Oh, it's good.
Yeah. ไข่นกกระทา
อาหารไทยเมนูไหนที่ขายดีมากๆในปี 2025 นี้เนาะเดี๋ยวเรา ตามไปดูกัน อาหารไทยที่ขายดีมากที่สุดในงาน Thai Fest by the Beach ก็คือ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมอสอยู่ที่งาน Thai Fest by the Beach นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Santa Monica Pier นะคะ แล้วข้างหลังนี่เอกลักษณ์เลยเห็นไหมมันจะมีเครื่องเล่นนะคะ มีรถไฟเหาะมีอะไร วันนี้เนี่ยเขาจะมีงานแบบรวมอาหารไทย เขาเพิ่งเปิดตอนเที่ยงนะ ตอนนี้เที่ยงครึ่งเองนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่า อาหารไทยเมนูไหนที่ขายดีมากๆในปี 2025 นี้เนาะเดี๋ยวเรา ตามไปดูกันร้านนี้เป็นน้ำนะ เป็นน้ำพวกน้ำมะพร้าวนะ คนเยอะเลยเขาขายแก้วละ 12 เพราะว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะ มะพร้าวไทยขายดี What is your favorite Thai food?
So far, I'd have to say these. They're called sweet potato balls.
Have you ever eaten before?
No, it's the first time, but they're good.
<laughs>
I enjoy them. You're welcome.
Thank you. อันนี้เขากินขนมไหมเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ภาษาไทยอะ ไข่หงส์ไอ้ไข่หงส์ไข่นกกระทา ไข่นกกระทา ร้านนี้มีปูนิ่มทอด กุ้งทอดนะโอ้ยริมทะเล มีปลาหมึกด้วย โอ้ปลาหมึกเพียบเลยร้านนี้
โอ้อร่อยมากเลยพี่ น้ำจิ้มเด็ดมากนะคะน้ำจิ้มเนี่ยอยากให้ชิมเลยค่ะ
เอาแล้ว อ๋อมาส่องดูก่อน ก็ปลาหมึกออเดอร์ละ 20 นะคะ ถ้าพวกปูนิ่มก็ 20 แล้วก็กุ้ง 10 เหรียญ What did you order?
Oh.
Famous Thai YouTuber.
Oh.
Yeah.
Crispy pork. It's like garlic and chili crispy pork with mutor, the jerky.
โอ้ Oh,
It's good.
it's good.
Yeah, อร่อย
Have you ever tried?
Good.
Actually, what is your favorite Thai food?
I love what's it? Krapow.
กะเพราอ๋อ กินเผ็ดไหม
Yeah.
เผ็ด
Yeah, I can eat it pretty spicy. Yeah.
<laughs> โอเค alright, thank you.
All right, no problem.
ขอบคุณนะคะ
เผ็ดกับคนไทยค่ะ
เอาเหรอ ไม่เผ็ดไม่กิน <laughs> ค่ะ ขายข้าวขาหมูออเดอร์ละ 16 เหรียญ แล้วก็มีข้าวหมกไก่ด้วย ทุกคนร้านนี้แถวยาวมาก ไปดูซิว่าเขาขายอะไรเนี่ยคนยืนรอเพียบเลย อ๋อ ร้านนี้เขาขายหมูกรอบนะนี่ หมูกรอบใหญ่มาก จานเท่าไหร่ ราคานะมี 17-18 เหรียญว่าอยากกินไอ้นี่ว่ะกะเพราหมูกรอบ กะเพราหมูกรอบไข่ดาว 19 เหรียญโอ้ยแต่ทุกคนคือตอนนี้เที่ยงวันแล้วค่ะ เข้ามาขอกินก่อนเลย <laughs> แล้วมื้อแรกของเราก็แบบกะเพราไปเลยนะ กะเพราหมูกรอบค่ะ
เอาเผ็ดอะไรดีคะ
เอาเผ็ดไหนเดียวเผ็ดมากไปเลยแล้วกัน
เผ็ดมากเลยนะ
ค่ะ ปีที่แล้วได้มาขายไหมคะ อ๋อไม่ได้มาใช่ไหมอ๋อที่คิวที่28นะ แต่ว่าเรามาเร็วแล้วนะที่คิวที่28เลย โอเคขอบคุณค่ะ วันนี้มาใครเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนไทยไหม
ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหมบอกไม่ใช่ เดี๋ยว ไม้จะ your stick จะ
I know, huh?
put my eye อะไร squid right?
Squid tentacle. I like it. Spicy. I like it.
อ๋อโอ เค
Am I gonna be on YouTube?
Yeah. <laughs> What you gonna order today?
Oh, I'm sorry.
Yeah.
Oh, I'm gonna order
Crispy pork.
crispy pork.
Oh, your favorite Thai food.
Yep.
โอเค
Favorite Thai food. I like it.
ตอนนี้เราก็ไม่กล้าพูดอะไรเขาเยอะนะคะเพราะเขาเนี่ยมีไม้ <laughs> Don't alright thank you
Thank you.
ขอบคุณ นะคะ
Thank you guys.
ชี้ได้มาแล้วทุกคน หมูกรอบมีหลายอย่างมากเลยนะนี่เดี๋ยวจะว่าอากาศโอ้โหมันร้อนมากมาแถวแบบยาวตลอดเลยนะมานี่ได้มาแล้วกะเพราหมูกรอบและอันนี้ก็เป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือมาเดี๋ยวมาชิมกันหน่อยมื้อกลางวันอิ่มกันแล้วเหรออิ่ม <laughs> น้องอิ่มกันแล้วเพิ่งครึ่งวันเองนะเราต้องไปต่อ นี่ ทุกคนชอบตรงที่เขาแบบมีธงชาติไทยด้วยนะกะเพราหมูกรอบไข่ดาวแล้วอันนี้เราสั่งเขาว่าขอแบบเผ็ดมากๆแต่ว่าที่นี่เขาเป็นส้อมนะเพราะว่าจะไม่ค่อยได้ใช้ช้อนกันเนาะกินกะเพรามันขาดอะไรนะเนี่ยไข่ดาวมันต้องกับน้ำปลาใช่ไหมโหมันหอมมากพอมันหอมปุ๊บแบบรู้สึกว่าอาหารมันจะอร่อยแบบเพิ่มขึ้นเลยนะเนี่ยเอาจริงๆนะตอนเป็นเด็กอะชอบกินแค่แบบข้าวสวยแล้วก็ไข่ดาวแล้วก็เหยาะน้ำปลาหรือบางทีมอชอบกินไอเนี่ยข้าวต้มอะข้าวต้มแล้วก็โรยน้ำปลาเอาจริงๆมันอร่อยอะมันหอมหอมอ๋อเดี๋ยวนะมันเป็นส้อมมันกินยากอย่างเงี้ยเรียกว่ารสชาติไทยแท้ละอันนี้มันจะแบบหอมๆกระเทียมแล้วก็พริกด้วยนั้นมันต้องมีนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดคนไทยเราต้องขาดไม่ได้นะพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยราดไปอากาศร้อนกินอาหารรสจัดอีกทุกคน
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
นี่จะมากินเมนูอะไรถามก่อน
เนี่ย
เอาอะไร
เอาน้ำมะพร้าวก่อนแล้ว
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวแล้วก็ไข่นกกระทาค่ะ
แล้วเราอ่ะ
หนูกินหอยทอดค่ะ
วันนี้มากินเมนูอะไร
มาทานหมูกรอบค่ะ
หมูกรอบ
ค่ะ
อันนี้แบบคนไทยที่มากินเดี๋ยวเราลองถามฝรั่งว่าเขามากินอะไรกันขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ โอ้โห นี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ พ่อครัวผัดไทยวิวแบบระดับโลกเลยนะ <laughs> วิวแบบชายหาดซานต้าโมนิก้านะ นี่ อันนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ
กองเอกนะคะอยู่ซันต้าโมนิก้านี่เองค่ะ
อยู่ที่ไหน
ห่างจากนี้ 5 นาทีดมมาถึงซันต้าโมนิก้าค่ะ
อยู่แถวนี้ เมนูที่ร้านที่ขายดีสุดก็คือ
อันนี้ค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือ boat noodle also ค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นผัดไทยอะไรนะคะพี่
ผัดไทยกุ้งค่ะ
ผัดไทยกุ้งมา
ค่ะ
เมนูขายดีของร้านนะ
ขายดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
วันนี้เท่าไหร่คะ จะเอากี่ออเดอร์คะ
ก็น่าจะเป็นพันนะคะ
นี่โหควัน แล้วเมื่อกี้เห็นพ่อครัวปะคือวิวดีมาก เฮ้ยหอมมากเลยอ่ะ โอ้ยร้อน <laughs> น้องเขามอง เข้มข้น
Crispy pork belly, some rice, shrimp fried rice, and some beef chow mein. Really good.
<laughs> Alright, thank you so much. Oh, I appreciate it.
เอ๊ะเดินแฟนคลับ
Want to take a photo?
อ้าวกำลังจะถามพี่เขานะคะว่าชอบกินอะไรอยู่ดีๆไมค์ก็สัญญาณหายค่ะ
Coconut, I got a smoothie, coconut smoothie.
อ๋อส มูทตี้
ติดติดดับดับๆนะคะ ได้ความว่าพี่เขาอยากจะมากินข้าวซอยด้วยค่ะ
นะ โอเคครับ เต็มตัวหนึ่งสองโอเคสุดยอดสุดยอดครับครับ
นะอันนี้เป็นเดี๋ยวเป็นช่างภาพเป็นอะไร
คือซานต้าโมนิกาเพียเนี่ยท่าเรือเนี่ยมันก็เป็นท่าเรือที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของลอสแองเจลิสแล้วก็คนก็ไปเที่ยวมาเดินมาเที่ยวเยอะมากนะครับ เราก็เลยคิดว่าเออตรงนี้แหละคือเป็นสถานที่ที่ดีที่จะจัดเทศกาลแล้วก็เคยมีชุมชนไทยกลุ่มเล็กๆเนี่ยเคยจัดแล้วเมื่อปี 2015 ปีที่แล้วเราก็เลยเริ่มเข้ามากลับเข้ามาลองคุยกับเมืองดู ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากนายกเทศมนตรีนะครับ ข่าวดีเมื่อเช้าตอนที่พิธีเปิดเนี่ยเขาก็เซอร์ไพรส์พี่เหมือนกันนะเขาบอกว่าตอนนี้เมืองซานตาโมนิกาเนี่ยตัดสินใจให้งาน Thai Fest by the Beach เนี่ยเป็นเทศกาลประจำปี ของเมืองซานตาโมนิกาและจะมีต่อไปทุกปี
You guys, wait, hang on, hang on. Now we're gonna do.
เป็นเรื่องที่เราประสบความสำเร็จมากที่เราได้ไปผลักดัน
ค่ะ
เพราะว่าพี่กับผู้จัดเนี่ยก็เข้าไปพบนายกเทศมนตรีเขาแล้วเราก็เสนอว่า ปีที่แล้วเขาเห็นแล้วใช่ไหมว่า success ปีนี้ลงมาดูซิเป็นยังไงก็เป็นอย่างที่เราเห็น เขาก็เลยตัดสินใจว่า จากนี้ไปจะมีงานนี้ทุกปีที่ท่าเรือนี้ในช่วงเดือนกันยายนนะครับ
อ๋อทุกกันยายนด้วยเอาแล้วเผื่อว่าใครพลาดปีนี้
ทุกกันยายนเลยครับนะครับ
เดี๋ยวปีหน้ามีอีก
แน่นอนครับซึ่งอันหนึ่งที่อาจจะต่างจากรูปแบบหลาย ๆ ที่ที่สถานทูตสถานกงสุลใหญ่ที่อื่นจัดก็คือว่าเขาใช้งบประมาณของทางราชการเป็นหลักในการจัด
เออ
แล้วก็ดึงชุมชนเข้ามาเสริม แต่ของเราเนี่ยทำกลับกัน
ค่ะ อืม
เราทำในแง่ที่ว่าชุมชนมีความเข้มแข็ง ชุมชนจัดได้เราเข้าไปเสริม
อ๋อดีค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยพี่ว่านะมันเป็นรูปแบบที่ยั่งยืน เพราะว่า
ค่ะ
ทางราชการเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเรามีงบที่จะสามารถส่งเสริมแบบนี้ได้ทุกปีนะครับแต่ชุมชนเนี่ยเขาตั้งไข่เขายืนได้เขาไปต่อได้อันนี้มันเป็นความสำเร็จที่มากยิ่งกว่าสำหรับประเทศไทยโดยรวม
แล้วขอคำถามสุดท้ายค่ะ
ครับ
เมนูโปรดของพี่ต่อคืออะไรคะ
กระเพรา หมูสับพี่ชอบกระเพราแบบที่มันแห้งๆนิดนึงอย่าให้มันเยิ้มมาก
ใส่ผักไหม
ใส่ได้
ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้ใส่ได้
ข้าวโพด
ไม่เคยเห็นนะ กะเพราเนี่ยได้มากสุดสำหรับพี่เนี่ยใส่ถั่วฝักยาวได้บ้าง
<laughs>
บางร้านใส่แต่ว่าถ้าอย่างอื่นนี่เริ่มไม่ใช่ละ ก็ใส่กะเพราด้วยนะ
ต้องกะเพรา
อย่าลืมใส่กะเพรานะ
ได้ลืมใส่กะเพราโอเควันนี้ขอบคุณพี่ต่อมากนะคะ
นะครับขอบคุณนะครับน้องมอสสวัสดีครับ
ไม่ลิซ่าวะพี่มันเป็นหมอลำอ่ะ น้ำอ้อยเหรอ
น้ำอ้อย รสชาติมันจึ้งมาก
ทุเรียนขายกล่องเท่าไหร่คะที่นี่
อันนี้ 30ค่ะ
อ๋อเป็นหมอนทองเหรอคะ
ใช่แล้ว
บัวลอยแล้วก็น้ำข้าวเหนียวกะทิทุเรียนแล้วก็จะมีกล้วยไข่
อะไรขายดีที่สุดในร้านถ้าให้พูดอ่ะ
ทุเรียน Noble Signature ครับ
อันนี้มีตลอดใช่ไหมพี่น้ำอ้อยอ่ะ
เราเป็นผู้นำเข้า มีแล้วครับตอนนี้
อืม
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับค่ะอันนี้ขนมไทยเป็น มะม่วง <laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงแต่แบบใส่แก้วอันนี้ 15 เหรียญ
ใช่ อันนี้ใบเตยแล้วก็ฮูเบแล้วก็มีคลาสสิกวันนี้ special มี Thai tea ครับซานดิเอโกครับ
อ๋อมาจากซานดิเอโกเลยเหรอเนี่ยเป็นร้านขายขนมหวานอยู่ที่ซานดิเอโกเหรอเมนูที่ขายดีที่สุดคืออะไรอันนี้เหรอ
เมนูที่ขายดีที่สุดตอนนี้คือใบเตยครับ
เอาใบเตยนี่เป็นใส่แก้วกินอย่างนี้เลยนะร้อนๆอยู่เลยขอบคุณค่ะ <laughs> คุณยัง <laughs> อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันได้เย็นมะม่วงอยู่ข้างบนแล้วข้าวเหนียวอุ่นๆอยู่ข้างล่างเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ขอบคุณค่ะวันนี้ตั้งใจมากินอะไรบ้างเนี่ย
ลูกชอบกินกล้วยทอด
ชอบกินกล้วยทอดเหรอ
ชอบครับ
โอ้ อร่อยปะ
อร่อยครับอร่อย
อะไรระวังร้อนนะ
ไหมพี่มอสชิมไหม
เอา
ใช่ไหม
นี่ใช่ไหมร้านนี้
ใช่ร้าน
เดี๋ยวลองชิมมั่ง
เอาไหมครับ
กินอะไรอีกนอกจากกล้วยทอดชอบกินอะไรอีก
ชอบกินโรตีชอบกินไอ้กะเพราหมูกรอบครับ
อันนี้เอาเดิมก่อนเพิ่งเริ่มกล้วยทอด
ใช่ครับใช่ต้อง appetizer ก่อนครับ
โอเค โอเค โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
It's a potato ball. Potato ball, yeah.
คนเห็นไหมว่าด้วยความที่รูปแบบการจัดวางอาหารงานแฟร์ทุกอย่างมันอยู่หลังร้านเพราะใครอยากเห็นก็เนี่ยเขาไปยืนดูข้างหลังกันร้านที่เขาขายขนมไข่นกกระทานะทุกคนแล้วดูกระทะเขาเป็นแบบใหม่ด้วย เป็นอย่างนั้น ปลาหมึกนี่เอามาจากไหนเนี่ยน้องเบล
อันนี้ผมไปซื้อที่ตลาดแคลิฟอร์เนียเป็นของเกาหลีครับ
มาแล้วนี่ข้าวซอยไก่ วันนี้บรรลือไหม
บรรลือโลกแน่นอน
<laughs> อันนี้เสาห้านะข้าวซอยน้องเบลเป็นยังไงบ้างปีนี้
ครับปีนี้ ปีนี้รู้สึกว่างานอาจจะเริ่มช้านิดหนึ่งนะครับแต่ว่าคนก็เริ่มทยอยมาละเพราะว่าอากาศมันอาจจะร้อนหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะเริ่มทยอยมาตรงค่ำๆอะไรเพราะว่าซานต้าโมนิก้าอะไรเงี้ยมันก็จะเดินช่วงสายช่วงพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยอาจจะมีคนเยอะ
วิวก็ได้สวยแต่ด้วยความที่มันมี2วันด้วยเนาะพี่ว่าคนอาจจะแบ่งมาแล้วอะไรเมนูวันนี้ขายดีที่สุด
วันนี้ก็ข้าวซอยเลยครับ
ข้าวซอยนะ
ข้าวซอยไก่เนี่ยคนไทยก็ชอบมากิน
แล้วพี่เห็นนี่
แล้วก็มีนี่ Banana Corner นี่เป็นแบรนด์ของเสาห้าเหมือนกันนะครับเจ้าเดียวกัน
ไข่นกกระทานะมาเดี๋ยวต้องลองเห็นเตาอยู่แต่ข้างหลัง
ใช่
มา
นี่ต้องรอแล้วผม
โอเคอันนี้ออเดอร์เท่าไหร่นะข้าวซอย
แค่15 เหรียญครับ
15 เหรียญแล้วไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา10 เหรียญ
10 เหรียญมาโอเคทุกคนเดี๋ยวไปชิมกันโอเคครับ
James.
James, okay.
Yes.
You know me, right?
Yes.
Oh, I appreciate that.
Thank you, thank you.
Are you understand Thai?
I'm learning right now. I'm speak a little bit.
What did you order?
ข้าวซอยเนื้อ
ข้าวซอยเนื้อ What is your favorite Thai food?
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ใช่
And have you ever tried this one?
No, I have not. What is this?
Right. Yeah, careful, super hot. Careful. Like potato. อร่อย
อร่อย
อันนี้ไข่นกกระทา Can you say that?
ไข่ one more time.
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
Perfect. Thank you, James. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
ครับ ไหนขอชิมหน่อย มา น่ารักใช่ไหมโอเคอ๋อ thank you กินเป็นแบบเหล้าเลยมันก๊อกเลย แบบเรียวไอ้มะพร้าวมากอ๋ออันนี้อะไรของแบรนด์อีฟเหรอ นี่มีอาหารลาวมาด้วยนะคะ อาหารลาวก็คล้ายๆกับอาหารไทยเนาะ มีเนื้อย่าง มีลาบ มีปลาหมึก มีหมูแดดเดียว ส้มตำ นี่ กล้วยทอดมีหลายร้านเหมือนกันนะ แล้วที่มีหอยจ้อด้วยนะจ้อหอยจ้อเรายังไม่เคยแวะหอยจ้อเลยเนี่ย ขายยังไงหอยจ้อ
15 บาท
คนละ15นี่ หอยจ้ออะไรปูเหรอ
หอยจ้อกุ้งปูค่ะ
อ๋อหอยจ้อปูทำเองเลย
ค่ะ
แล้วขายปกติขายอยู่ที่ไหน
ร้านอาหารที่นอร์ทฮอลลีวูดค่ะ FC พี่
อ๋อขอบคุณค่ะ หอยจ้อหอยจ้อ ดมก่อนเราต้องดมก่อน คุณกินปูได้อะ ร้อนแล้วค่ะเฮ้ยอร่อยอ่ะกรอบมาก ถ้าเกิดว่างานนี้คนมาไม่ทันไปกินได้ที่ไหน
ไทยเทสตี้นะคะ 15023 ลอสโก้ค่ะ นอร์ทฮอลลีวูดค่ะ
ลูกชิ้นปิ้งไส้กรอกนะจ๊ะ3 ไม้ 15 เหรียญ โอ้นี่นี่นี่ อากาศร้อนนะร้านน้ำเยอะนะ น้ำมะม่วงอะไรเงี้ยนะที่มอสเดินดูอะพูดถึงเมืองไทยก็ต้องมีมะม่วง Oh, that's cute. Like, oh, mango. Thank you. ขายยังไงอะไส้กรอกอะ ขายยังไงครับ
เออขายสาม skewer ครับสามอันสาม
สามอันเท่าไหร่
เออ14นะครับ
14อ๋อแล้วดูคนปิ้งไส้กรอกนะครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจิโน่ครับ
อ๋อเกิดที่นี่เหรอลูก
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วทำไมถึงมาปิ้งไส้กรอก
เออมาช่วยแม่ของจิโน่ครับ
ปิ้งไปกี่อันแล้ว
เออปิ้งหลายอันแล้วครับ
หลายอัน
ใช่ครับ
หลายอันนะหลายอันรู้กันโอเค
เหมือน50อันคิดว่า50 100ถึง100
50 100โอเคมาแปลไทยเป็นไทยขอบคุณครับ
ครับผม
อ้าวพี่โซ่ อิ่มยังอิ่มยัง ยังไม่ได้กิน เยอะ โอเค นี่ร้านนี้นะขายผัดไทยข้าวผัดผัดซีอิ๊วเฉามิน ออเดอร์ละเท่าไหร่คะ18 เหรียญเหรอ เออก็แถวยาวอยู่นะ วิดีโอค่ะวิดีโอ เอ้ย
ต้มยำ
ต้มยำ and
Pork.
อ๋ออันนี้หมู อันนี้ต้มยำฮะ
Oh, you can use the
No, I don't want. <laughs> เดี๋ยวเรากึบเลย มาของไทยมันต้องมีต้มยำ Thank you เกือบขึ้นจมูก ญาติถ่ายคู่หน่อยได้ไหมคะ
ถ้าซานตาโมนิก้าเพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อแล้ววันนี้มาเลงอาหารไทยอะไรเป็นพิเศษเมนูไหน
ก็ ไม่หรอกครับ <laughs> เพิ่งจะมาได้อาทิตย์กว่าๆก็ยังไม่ได้ด้านขนาดนั้นเราเพิ่งมาอาทิตย์หนึ่งก็เลยแบบ ก็มาก็เห็นคุ้นตาให้เอง เพราะช่วงที่ผ่านมาก็มาทำงานก็เลยแบบก็ดีวันนี้ก็เลย ลิ้นรู้ว่าลิ้นไม่แข็งแล้วยังได้พูดภาษาไทยอยู่
อ๋อเหรอ ขอบคุณพี่ดอมากขอบคุณ
ยินดีครับ
เคยเห็นแต่ในทีวีเป็น FC อะไรอ่ะเป็นอะไรหมูฝอย
ยูท่าค่ะ
โอท็อปอันนี้มาจากยูท่าคุณตุ๊กตามาจากยูท่า
ใช่ค่ะ
เออ
ขอถ่ายรูป
ได้มาอ้าว วันนี้มากินอะไร
มากินเพื่อนขายของตรงนี้ค่ะ
อ๋อขายอะไร
ขายโรตี
ต้องหมายถ่ายรูปกับพี่มอสลาไปให้คริสดู
ชอบดูมากครับสนุกมาก ทำคลิปไปเรื่อยนะครับขอบคุณมาก
อร่อยไหมขนมไข่นกกระทา
อร่อยอร่อยอร่อยมากค่ะ
ปกติอะเราเห็นแต่เป็นบูธอาหารวันนี้แล้วอันนี้คือเป็น shop เกี่ยวกับ beauty
ใช่ค่ะก็คือดาราช็อปนะคะดาราช็อป US เรานำเข้าสินค้า beauty แล้วก็ cosmetic spa product จากเมืองไทยมาให้ทุกคนยาดม
ฮะยาดมไหนนี่ยาดมเหรอ
ใช่ยาดม
ว่า ยาดมกับไข่นกกระทาเรื่องอะไร
ไข่นกกระทา
เฮ้ยหอมแล้วขวดเก๋มาก
ใช่แล้วก็
หนักมาก2 กิโล พี่ว่าดีมากเลยนะทรงอันเนี้ยเพราะว่าตอนเข้าสนามบินอ่ะ
นี่เป็นบาง
บางทีตำรวจเห็นอะดมกันงืดงืดงืดอันนี้มันดูแบบอ๋อ เก๋กุ๊บกิ๊บ
ไปคนแรกก็เต้นแล้ว
เออโอ้โหดูเหมือนยังไงวะ
หอมมากมันเป็นกลิ่นจัสมิน
เฮ้ยหอมมากเลยเหมือนในเนี่ยตอนเรากินขนมหวานเหมือนนมแมวอ่ะกลิ่นนั้นเอาพูดซะ
เพราะว่า
มันไม่รู้จักละ
มันเป็นไทย herb ไง
คนละยุคคนละยุคเคยป่ะ
นี่เกิดไม่ทันนี่เกิดไม่ทัน
กลิ่นนมแมวหอมๆอ่ะที่ทำน้ำพริกด้วย มาดาราช็อปนอกจาก beauty แล้วมีน้ำพริกด้วย ค่ะทุกคน อันนี้เป็นของบูธของดาราช็อปนะโอ้โหสปา แล้วก็กินอาหารไทยโคตร VIP อ่ะอยากจะบอก feel แบบซานต้าโมนิก้ามันต้องแบบ beach ๆอย่างงี้นะแล้วก็ มากิน อันนี้ข้าวซอย จริงๆมันก็อิ่มแล้วเนี่ยแต่ว่าก็ยังกินได้เรื่อยๆนะคะ นี่อันนี้ข้าวซอยเห็นฝรั่งหลายคนอ่ะเขาก็แบบ ชอบแบบข้าวซอยกันนะแล้วก็กะเพราหมูกรอบนะจากที่มานั่งเนี่ยรู้สึกว่าข้าวหมูกรอบขายดีแล้วก็ข้าวซอยแล้วก็ถ้าขนมกินเล่นก็จะเป็นพวกกล้วยทอดอะไรอย่างเงี้ยนะ มาว่ามันมีความหวานๆคือฝรั่งเขาจะติดหวานๆหน่อยอะไรเงี้ยเอาจริงมาว่าอาหารทุกอย่างของไทยเนี่ยมันก็มีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวเนาะจะเป็นเรื่องของ รสชาติที่มันกลมกล่อมนะคะมันหวานและที่สำคัญนะน้ำปลาของคือคนไทยอาหารเกือบทุกอย่างนะจะต้องใส่น้ำปลาเข้าไปนะก็ปรับรสชาติให้มันแบบอร่อยถูกปากต่อให้เรากินข้าวอะไรแค่ไหนก็ต้องมีน้ำพริกน้ำปลานึกออกปะอ่ะอาหารไทยที่ขายดีมากที่สุดในปี 2025 ในงาน Thai Fest by the Beach ก็คือข้าวกะเพราหมูกรอบ